สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะมาทำการล็อกเป้าในแอปพลิเคชัน Food Delivery นะ เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้มีสถานการณ์โควิดนะครับ 19 ระบาดอีกแล้วนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะออกไป ล็อกเป้าข้างนอกได้นะครับ วันนี้อลิสอยู่บ้านด้วย เดี๋ยวเราจะล็อกเป้าร้านอาหารใน แอป Food Delivery กันนะครับ เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะ ทำการล็อกเป้าร้านไหนนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้ล็อกเป้าในแอปเดิมแล้วนะ เราจะเปลี่ยนแอปใหม่นะครับ แล้วลองดูว่าร้านอาหารในแอปใหม่เนี่ย มันจะมีอะไรที่น่ากินกว่าแอปเดิมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ วันนี้เราเข้าไปที่แอป Grab นะครับ Grab Food นะ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูว่าวันนี้มีอะไรกินบ้างนะครับ นี่ตอนนี้นะเข้ามานะมีนี่ด้วยส่งฟรี 3 กิโลเมตร ใส่รหัสคำว่าฟรีนะ วันนี้เขามีโปรนะ นี่ร้านนี้ก็น่ากิน ร้านตั้งตัวฮะ ข้าวหมูทอดพุทธมณฑลนะ โอ้โห นี่ก็น่าทานนะ นี่มีโอ้โหหลายร้านมีเฮียชัยบะหมี่ฮ่องกง โอ้โห นี่ก็น่ากินนะเนี่ย โอ้โห มีเมนูแนะนำสำหรับคุณด้วยนะ ส้มตำ เกี๊ยวหมูแดง แล้วก็มีโอ้โห มีเยอะนะ แต่ต้องถามก่อนวันนี้เราจะกินอะไรกันดี โอ้โห เยอะอะ มีนมหมีปั่นด้วยนะ แล้วก็มีไอซ์ลาเต้เย็นด้วย เครื่องดื่มก็มี โอ้โหของกินเยอะนะเนี่ย พวกแม็ก พวกเท็กซัส พวกอะไรเขาก็ส่งนะ สั่งได้เหมือนกัน โอ้โห บ้านส้มตำ โอ้โห น่ากินหลายอย่างนะ มันเป็นพวกร้านอาหารในห้างเนี่ย ร้านพวกยาโยอิ MK อะไรพวกนี้เราคงไม่สั่งอะเราจะสั่งอะไรที่มันแบบ ที่เราไม่เคยกิน แล้วก็เราก็ไม่รู้ด้วยมันอยู่ตรงไหนเนอะ เราเอาร้านพวกนี้ดีกว่า อลิสอยากกินอะไรลูก
อันนี้เราไก่ย่างไหม
อะไรดีไก่ย่างไหมลูก เดี๋ยวเอาอะไรไก่ย่างไก่ย่าง
ข้าวเหนียวไหมคะ
เอาข้าวกับไก่ย่าง
ข้าวกับไก่ย่าง โอเค เดี๋ยวป๊าป๊าลองดูก่อนนะ มันมีหรือเปล่า
ไอ้มาม่า
โอเค ของโปรดอลิสเลยข้าวไก่ย่าง
โอเค เดี๋ยวป๊าป๊าดูก่อนนะ ป๊าป๊า search เลยดีกว่านะ ลองดูว่าไก่ย่างนะ ไก่ย่าง
มัน
มีนิตยาไก่ย่างนะ โอ้โห แต่นิตยาเราก็กินบ่อยแล้วนะ
ไก่
ร้านนี้น่าสนนะ เดี๋ยวลองดูก่อน ละพินไก่ย่างส้มตำกาญจนา มีคูปองด้วย 36 บาท ใกล้ๆนะ 7.1 กิโล เดี๋ยวลองดู มีไก่ย่างพรธิดานะ ก็น่ากินนะร้านนี้
ป๊าป๊า
ไก่ย่างนี่มีเยอะนะ
โอ้
เดี๋ยวดูก่อน
ป๊า
อะไรลูก
เป็นป๊าป๊า
ค่ะ
อ๋อเขาบอกเขาจะสั่งไก่แบ่งป๊าป๊า
โอเคแบ่งกับป๊ารู้ป๊าป๊ารู้แล้วค่ะ
ร้านอะไรดีนะ
เป็นป๊าป๊า เป็น
ต้องวันนี้เราอาจจะเอาไก่ย่างส้มตำเนอะคอหมูย่าง
ได้เลยแค่นี้ก็ได้แล้ว
จะไป
นะเดี๋ยวลองดูก่อนโอ้เยอะนะ
ไป
วันนี้มันไม่เหมือนวันนั้นเพราะวันนี้เป็นวันเสาร์วันนั้นหรอที่เราสั่งอ่ะมันเป็นวันอาทิตย์ร้านอาจจะปิดเยอะวันนี้วันเสาร์โอ้ร้านเปิดเยอะนะร้านที่เปิดก็คือว่ามันจะขึ้น
ไป จะไป กิน ไป
มันจะไม่ถ้าร้านปิดเราจะไม่เห็น
อันนี้เข้ามาสิลูก
อลิเข้ามาเลยลูกมาไหมเข้ามาไหม
มาช่วยป๊าป๊าดูไหนดูสิ
ระวังตกนะลูก
นี่มาช่วยป๊าป๊าดูสิเอาร้านไหนดีนะ
ระวังตก
เอาวะ
ร้านไหนน่ากินนะ
กินอันนี้
อันนี้หมดแล้ว อันนี้หมดแล้วเบเบ้ลูกเบเบ้ลูกโอเคโอเคเดี๋ยวกินไก่กันดีกว่าอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอานี่ขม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 ไม่เอา
<laughs> เดี๋ยวรอกินไก่ดีกว่าลูก
ลิซนเลย อ่ะเดี๋ยวลองดูร้านนี้แล้วกันเมื่อกี้เห็นร้านหนึ่งนะ เห็นร้านอยู่ร้านหนึ่งร้าน ละพีไก่ย่างนะ ใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวจะไปดูก่อน ร้านนี้ก็ มีดูคูปองด้วยมีนี่ด้วยนะ K-Bank ลดสูงสุด150 บาทแลกแต้มมั้งรู้สึกนะ อ่ะเดี๋ยวเอาร้านนี้แหละ
กินอันนี้
เอาอะไรบ้างดี
กิน
เอาไก่ย่าง
เอา
ไก่ย่างครับ
ไก่ย่างครับนะ
ข้าวเหนียว
เดี๋ยวป๊าดูโอ้โหเฮ้ยร้านนี้มีอาหารตามสั่งด้วยนะ
หนาวหนาว
จะกินตามสั่งแล้วซื้อไก่ย่างก็ได้นะ
ไก่ย่างทำไมไม่ขึ้นนะ
อ้าวหรือว่าไข่ดีหมด
มันเป็นร้านเหมือนข้าวส้มตำนะแต่ นี่ทำไมเขาตั้งว่าไก่ย่างแต่ไม่มีไก่ย่างงง ไม่มีไก่ย่างเว้ยแปลก
เงี้ยว
อ่ะเดี๋ยวดูร้านอื่น อ่ะตอนนี้เราเลือกอาหารได้แล้วนะครับวันนี้เราจะกินส้มตำกันนะ
มันจะ
ก็ไปเจอร้านนี้ก็ไม่เคยกินมาก่อนเหมือนกัน
กิน
ส้มตำปะกายวันนะอยู่เพชรเกษม112นะร้านนี้
อันนี้ข้าวด้วย
ใช่ใช่อันนี้ร้านนี้นี่หู 4.6 ดาวเลยนะคนสั่งเยอะน่าจะอร่อยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านี่วันนี้เราจะเอาคอหมูย่างหนึ่งเอาน้ำตกคอหมูย่างดีกว่าน้ำตกคอหมูย่างนะหนึ่ง
น้องเอียค่ะ
แล้วก็เอา ไก่ย่างน่องสะโพกหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ส้มตำไทยหนึ่ง
ก็บ้องตามไทย็
แล้วก
ทำไม
ข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวหนึ่ง
ต้องตาม
มีเยอะเหมือนกันนะส้มตำนี่เขามีตำแตงไทยตำคอหมูย่าง
เซเว่นเซเว่นเซเว่น เซเว่นเซเว่น
ตำข้าวโพดกุ้งสด
เซเว่น เซเว่นเซเว่น
ตำโคราชนะ
เซเว่น
ตำข้าวโพดกุ้งสดที่น่าก็น่าเอานะหรือจะเอาเป็นข้าวโพดกุ้งสดดี
เซเว่น เซเว่นเซเว่น
ได้ ก็ได้นะ
แล้วเปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนจากตัวนั้นนะ
เปลี่ยนได้
เปลี่ยนดู
เปลี่ยนแบบแปลกๆบ้าง
ไม่ใส่ปลาร้านะ
ไป
กุ้งสุกนะ
โอเคสุก
โอ้โหค่าจัดส่ง113อ่ะค่าจัดส่งแพงมากเลย113ไม่เอาดีกว่า โอเคครับตอนนี้เราเลือกร้านได้แล้วนะครับเราเลือกร้านไก่ย่างพรธิดานะ ก็ร้านนี้ไม่ไกลมากนะครับ ได้ 4.6 ดาวนะร้านนี้ก็เมนูหลากหลายเหมือนกันนะครับ ก็มีนะไก่ย่างนะมีน้ำตกมีลาบหมูเป็นอาหารอีสานน่ะร้านเนี้ยนะ แล้วก็มีเป็นแบบเซตด้วยนะเนี่ยโอ้ดูน่ากินเหมือนกัน มีส้มตำมีตำมีตำหลายอย่างเลยตำข้าวโพดกุ้งสดตำบัวกุ้งสดหมูยอ
อืม
ตำ
น่ากิน
หมูตกครก เยอะนะตำข้าวโพดตำข้าวโพดไข่เค็มตำปูปลาร้าส้มตำเขาเยอะนะร้านเนี้ย ร้านนี้น่าสนใจดี
อืม
คอหมูย่างคิดเป็นกรัมนะ100 กรัมถ้า1 ขีดก็70 บาทไส้กรอกย่างเตาถ่านก็มี สามชั้นทอดน้ำปลาก็มีนะ
อืม อืม เอาแล้วสั่งไม่ถูกเลย
เยอะนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหลักๆแล้วกันเอาไก่ย่างก่อนอ่ะเอาไก่ย่าง
กดเลือก
เราเอาเข้าตะกร้าก่อน
ร้านนี้เป็นครึ่งตัว
ครึ่งตัวอ่ะ
โอเค
แล้วก็น้ำตกคอหมูย่าง
โอเค
อ่ะ เมื่อกี้มีส้มตำนะเดี๋ยวลองดูส้มตำนี่เอาอะไรดี เอาส้มตำไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเอาเป็นส้มตำดีกว่า
เอาเฟรนช์ฟรายให้หน่อยป๊าป๊าสั่งไก่ย่างให้อยู่จุจุ
ข้าวโพดไข่เค็ม โอเคเอาส้มนี่ส้มตำตำข้าวโพดนะแล้วก็ข้าวเหนียว ในแอปของตัว Grab Food นะครับเขาคิดค่าส่งด้วยนะ ก็คือว่าต้องดูให้ดีเพราะว่าบางทีเราไปสั่งร้านที่มันอยู่ไกลเนี่ย ค่าส่งมันจะแพงมากเมื่อกี้ลองไปสั่งอีกร้านหนึ่งอยู่ค่อนข้างไกล10 กว่าโลค่าส่ง100 กว่าบาทนะเดี๋ยวลองสั่งดูก่อน
ขอบคุณค่ะเรียงไว้ที่เก้าอี้ให้หม่าม้าหน่อยลูก
โอเคนี่นะครับออกมาแล้ว 271นะ
เพราะหม่าม้าทำงาน
ยอดสั่งนะค่าส่ง 41 บาทแล้วก็ตรงในแอปเนี่ยมาส่วนใหญ่มันจะมีตรงที่บอกว่าไม่รับช้อนพลาสติกถ้าเกิดเราติ๊กเนี่ยคือเรารับถ้าเกิดกรณีเราอยู่นอกเนี่ยเราควรจะต้องรับช้อนพลาสติกด้วยนะ
เรียงไว้ตรงนี้
อ่ะชำระ
มีเฟรนช์ฟรายไหม
สั่งด้วยเงินสดนะ
มากินแทนไทย
รอ ดำเนินการ คำสั่งซื้อได้รับการยืนยันแล้วและกำลังติดต่อคิวอยู่ นี่มันบอกเลยนะ จัดส่งประมาณ บ่าย 2:40 ถึง บ่าย 2:55 นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ในเวลานั้นหรือเปล่านะตอนนี้
อืม
บ่าย 2:12 นะก็น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนี่เขาบอกด้วยนะคนส่งเราเนี่ยเขาชื่อคุณโกวิทคนเนี้ยเขาจะมาส่งเรานะดีเนอะ อ่ะเดี๋ยวเรารอดูนะว่า มันจะมาตรงเวลาหรือเปล่านะครับแล้วก็เมนูอาหารร้านนี้เป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมา Review กันนะครับ มาแล้วนะครับก็ถือว่ามาเร็วนะ มาก่อนเวลาด้วย ลิ
อันนี้เตรียมพร้อมแล้ว
สกินไก่เปล่า กินไก่ปะครับ
กิน
กินค่ะสิลูก
กิน หอมไหม
ของ
นี่จะเอาไก่ไว้ตรงไหนคะ
เอาไก่ไหมตรงนี้
ตรงนี้
แล้วนี่ใส่อะไรคะ
มีไข่ข้าว
ไก่ค่ะ
มีไข่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
อลิสหิวมากเลยนะตอนนี้อลิสโอ้อาหารดูน่ากินนะโอ้นี่ไก่นะอันนี้น้ำตกนะน้ำตกคอหมูย่างแล้วก็นี่ส้มตำก็น่ากินนะร้านนี้ถือว่าดู
ใช่
โอเคเลยเนอะ
ไก่อลิสมา
ไก่
ของนี้ของอะไรป๊าป๊าด้วย
ข้าวเหนียวเดี๋ยวป๊าเอาเองลูก
นั่น
นี่น่ากินชิ้นใหญ่มากน้ำลายแม่จะหกอีก
นี้
เราออกไปไม่ได้ลูกตอนนี้มันมีโควิดลูกนะเราก็กินในบ้านแหละข้าวเหนียวพอไหม
แล้วหนูต้องค่อยๆกิน หนูต้องค่อยๆกิน
อยากพอ
พอค่ะ
พอนะโอเค
ต้องกิน ข้าวเหนียวไก่ช่วงนี้
ลิศกินโชว์สิ
อ่ะ
เป็นยังไงแล้วจอกหน่อยอย่าพึ่งนะ
กินเป็นซูชิอ่ะหยิบเองอ่ะ
อ่ะ
เคี้ยวให้ละเอียดแล้วบอกป้าว่าอร่อยหรือเปล่า
เป็นไงรสชาติอร่อยไหมครับ
อร่อย ค่ะอร่อย
อร่อย เยี่ยมสิ เดี๋ยวจะลองกินนะอันนี้เป็นไก่นะ
มีน้ำจิ้ม
ก็ดูน่ากินดีนะมีน้ำจิ้มด้วย นี่ไก่
อืม
ข้าว
อร่อยมากเลย
ข้าว
หมูห่อเล็กๆพอ
ร้านนี้อร่อยมาก
ด้วยนะลูก
ในแอป Food เนี่ย Delivery เนี่ยมันจะมีบางร้านที่เราอาจจะยังไม่เคยกินเนอะหรือเราก็บางทีเราก็ไม่หาไม่เจอหรอกไม่รู้มันอยู่ตรงไหนถือว่า มันได้เปิดให้เราได้ลองชิมอาหารในหลายๆร้านที่เราไม่เคยกินนะครับลองกดดูนะครับว่า
มือก่อนนะ
กิน
ในบริเวณนั้นน่ะมันมีอาหารอะไรบ้างมันอาจจะมีร้านอาหารที่คุณไม่เคยกินก็ได้นะครับผม
อร่อย อร่อยมาก
เยี่ยม
แล้วก็รสชาติดีนะเดี๋ยวเราจะลองมาชิมนะน้ำตกคอหมูย่างนะ
กินเองได้ใช่ไหม
ได้
โอเคโอเค
แต่สีมันค่อนข้างจะดูแบบเผ็ดเลยล่ะ เดี๋ยวลองดูรสชาติเป็นยังไงนะครับ
เราไปล้างมือนิดนั่งดีๆมาล้างมือก่อน
อร่อยนะมันติดมันนิดๆ
เขาทำมา
รสชาติดี อร่อยมากร้านนี้อ่ะถือว่าดีเลยอ่ะ ร้านนี้เราก็ไม่รู้จักนะทั้งที่มันก็อยู่ใกล้บ้านเราถ้าไม่สั่งในแอปพลิเคชันเนี่ยเราก็จะไม่รู้
ไม่รู้นะอันนี้ไม่ได้คุยกับแม่
แต่ผู้ใหญ่
อร่อยนะ
อร่อย
แต่ผู้ใหญ่
ข้าวเหนียวก็โอเค
ทาน
เดี๋ยวเราจะมาลอง เมนูสุดท้ายก็คือเป็นส้มตำนะครับ ว่าเป็นยังไง
ไม่ไปทางทองเลย
เป็นส้มตำตำข้าวโพดนะครับ ตำไทยข้าวโพด ลองดู อร่อย แต่ส้มตำเนี่ยจะออกหวาน ส่วนน้ำตกคอหมูย่างมันจะออกแบบ มันจะเผ็ดนิดนึงแต่ก็ไม่มาก ถือว่ากินได้
มาแล้ว
ทางตรงนี้ด้วยทางตรงนี้ด้วย
เรามาขอกินบ้างนะ
ถ่ายแล้วลูกถ่ายแล้วลูก
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหมกินบ้างแย่งอันนี้ก่อน
แบ่งกันแบ่งกัน
ตาโตเลย มีคนแย่งไปกินแล้วอร่อยมาก เนื้อก็นุ่มหวานฉ่ำรู้สึกว่าไก่เขาใหม่แล้วหนังเขาก็ย่างแบบหอมกำลังดีเหมือนแบบย่างวิธีแบบ
ได้
บ้านๆมันมีกลิ่นเหมือนเตาถ่านแล้วก็หนังบางไม่มีมันเลยอร่อยมาก
มา
โอ้โห ลูกสาวลอกหนังมาให้ดูว่าบางจริง กัดเนื้อนะลูกกระดูกให้หมาบอก ขอบคุณค่ะมาขอไปชิมค่ะตำข้าวโพดก่อน นี
มันยั่งก็โป้มามา
ต่อไป กินตำข้าวโพดมันเผ็ดนะต้องให้หมากิน
แล้ว
แซ่บค่ะ นี่นะคะเมนูตำข้าวโพด
ป๊าป๊ากิน
ครบรส เปรี้ยวเค็มเผ็ดแต่บอกเลยว่าแซ่บอยู่นะ ใครไม่กินแซ่บบอกเราด้วยพริกเขาเม็ดโตอร่อย อร่อยจริง
มาม่านะคะอี
เอาข้าวเหนียวอีกเหรอคะ
เค็มหมดเลย
แบ่งกันได้ไหมคะลูก
ไม่ได้ไม่ได้
เอาจริงเหรอลูก
โอเค
หนูหยิบได้ ต่อไปคือ น้ำตก คอหมูย่างนี่ ไม่มันด้วยนะคะเขาทำดีคุณภาพจริงๆ
เหมือน
ไม่คิดว่ารสชาติจะดีขนาดนี้ หน้าตาอาหารว่าดีแล้วรสชาติดีกว่าหน้าตาไปอีก
อยากเป็น
ห่อข้าวเหนียวจิ้มน้ำตกหน่อยได้ไหมคะลูกสาว ชิมต้องกินกับเครื่องมันด้วยนะคะทุกคนนี่ เห็นไหม อร่อยหอมเครื่องปรุงของเขาทั้งข้าวคั่วก็เหมือนคั่วเองหอมต้นหอมอีก ต้องซ้ำมากินได้เลยอร่อยมาก
ได้
ให้ลิศพูดบ้าง
เป็นไงบ้างลูกอร่อยไหม
อร่อย
อลิซอิ่มยัง
แต่ไม่อิ่ม
เอาไม่อิ่มงั้นกินโชว์ไก่หนึ่งชิ้นติ เป็นไงบ้างลูก
อร่อย
อร่อยนะระวังตกลูก อ่ะทำไง
เยี่ยม เยี่ยม
ฉันจะเหมาแล้ว
ก็ <coughs> หมดแล้วนะครับผมอร่อยจริงเนอะร้านนี้ใช้ได้อยู่
อุ้มมาม่า
ไก่เหลือนิดนึงนะแล้วก็นี่น้ำตกหมด
ไก่ไม่เหลือเดี๋ยวจะมีคนเหมา
ส้มตำก็เหลือมะเขือนะ
เหมา
รสชาติดีนะครับ อร่อยมากเลยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย เป็นไงบ้าง
ยังอร่อยอยู่เลยค่ะกำลังจะเหมาไก่รับรองอร่อยอย่างนี้เกลี้ยงทุกจานก็ ฝากไว้นะคะนี้ร้านอะไรนะคะป๊าป๊า
ร้านพรธิดาไก่ย่าง
ร้านพรธิดาไก่ย่างก็ใครอยากกินก็เข้าไปสั่งได้นะในแอป Grab Food ในช่วงโควิดอย่างนี้คนก็อยู่บ้านกันเนอะแล้วก็สั่งอาหารมากินกันอร่อยมีความสุขแบบนี้ฝากช่อง Alice Lock Pao กันนะคะคอยติดตามกันว่ามีร้านไหนอร่อยอร่อยก็มาดูกันใน Alice Lock Pao ได้เลย
อลิซ บ๊ายบายก่อนเร็วลูก
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูอลิซด้วยนะคะ ตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ